จะให้เก็บแรงไปสู้กระดานอื่นๆต่อนะคะ
วันนี้ สบายๆเลย
ไม่สบายมากเพราะว่าด่านแรกถ้าจ่ายไม่หนักก็ไม่เปิดค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดนะคะ
เพื่อนจะมีผัวทั้งทีอย่ากีดกันอย่ากีดกัน
ใช่เพราะว่ามีอีกหลายๆคนยังไม่มีดังนั้นเราต้องทำให้ถึงที่สุดนะคะ
เอาตรงๆเลยสวยๆอย่างหนูเท่าไหร่ เท่าไหร่ว่ามาเลยหน้าตาอย่างหนูเท่า
หมายถึงส่วนสูงใช่ไหมคะ
ไม่ไม่คือเนี่ยผ่านด่านเนี่ยเท่าไหร่
ปกติเขาต้องใช้ทองกั้นไหมเหรอ
พี่ถามนี่พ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 ี่มีพอจ่ายหรือเปล่าคะถ้าพูดจริงๆเนี่ย
เอาโอเคพอพอหน่อยพอดีเฮียเฮียขอขอเฮียต่อรองนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็ อ่ะอย่างแรกเลยก็มาถึงแล้วเนาะ อ่ะไม่อะไรนะคะภาษาจีนไม่ได้
นี่ก็มีผัวแล้วนี่มีเมียแล้วสองสองซองพอสองซองพอจบเลยคนละซอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละซองเอาส้นตีนมาใส่หน้ากูเลยนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าหน่อยส้น
ไม่ใช่เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์
นี่งานแต่งงานอ่ะ
เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าทำเป็นแบบว่ากบเกลื่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ประตูแรกอย่างแรกอะมาถึงตรงนี้แล้วขอให้ตะโกนเรียกเจ้าสาวดังๆหน่อยเซ
เบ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 
เบเบก่อน
เรียกปุ๊บสองซองเลยนะเรียกปุ๊บผ่านเลยสองซอง
สองซองผ่านเลยสองซองผ่านเลย
ก็รอดูรอดูรอดู
ใช่ถ้าเรียกต้องผ่านเลย
สินสอดเกือบแปดสิบล้านจะเอาอะไรพวกแกเนี่ย
เพื่อนไม่ได้ค่ะสินสอด
ใช่ไหม
ไปกินข้าวแต่ละทีเฮียเขาเลี้ยงเท่าไหร่ สองซองพอ
ข้าวไม่ค่อยเจอเจอแต่เวลากินเหล้า
ครับผมบุญคุณเนี่ยรู้จักกันบ้างหรือเปล่า นี่ออกแนวเกสิบนะเนี่ยโทษทีเพื่อน
อ่ะอ่ะอ่ะบอกรักก่อนส่งเสียงเรียกเจ้าสาวก่อน
อ่า เจ้าสาวแอบ
พอเรียกแล้วเราไม่ต้องจ่ายซองใช่ไหม
เออใช่
เออ
สองซองสองซอง
หวานเท่าไหร่รวยเท่านั้น
เออ
ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ก็ก็ต้องทำอะค่ะ
โอเค น้องนิว
เบาจุง
ไม่ได้ยินแล้วตอบมาได้ไง <laughs>
เกลียดมือถือแย่มากเลยเนี่ย
เอารองเท้ามาส่องหน้าผู้ใหญ่ได้ยังไง
แกโทรศัพท์
เออ
เอาเท่าไหร่ว่ามาเท่าไหร่ว่ามา
เออ
น้องนิวพี่มาแล้ว
เท่าแก
สาม
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่แม็กแล้วเดี๋ยวคนอื่นไม่เหลือ
เหน็บเลยเหน็บเลยยังเหน็บเลย
โอ้โหนั่นด่าน
โอ้โห
ได้ได้
ไม่ได้อยู่แล้วครับผม
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเท่าไหร่ก็ได้ใช่ป่ะ
เออ
อ่า
หมดปึ้งเนี้ย
เอ้ย
เออ
ที่ปกติก็ใช้ทองกั้นไม่ใช่เหรอ
อันนี้
นี่
นี่ไม่
เป็น
มีมีด่านต่อไปค่ะ
ลงทุนเลยอ่ะ
อันนี้สวยกว่าแพงกว่า
มีทองค่ะ
ไหน
ทอง
ใช่พวกเราเปรียบดังดอกไม้สวยงาม
เอาเหรอ
ไม่ลงทุนเอาไปซองเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจัดให้ เอียงคนละซองจบผ่านไป
ไม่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 
ยังค่ะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เอาก่อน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 
เอาก่อนเอาก่อนอ่า
เอารับแล้ว
อันนี้สำหรับ
โออี
เขาห้ามจ่ายซ้ำมันเป็นประเพณี
อันนี้สำหรับ ตะโกนนะคะแต่ก็ยังไม่ดังพอเนาะก็ไหนๆเราอยู่ข้างหน้านี้แล้วเนี่ยเราอยากให้เฮียทำอะไรนะคะ
ก็ไหนๆก็มากับคณะสิงโตแล้วจะให้เชิดก็กลัวว่าเฮียจะไม่หล่อขอเต้นแปะยิ้มแล้วกันเบาๆอ่าคณะสิงโตขาขอซาวด้วย
หมอยูออกมาหมอยูออกมานี่คิวมึงแล้วล่ะ
หมอยูช่วยเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะดูไม่ดีหมอยูอยู่ไหนแปะยิ้มเนี่ย ตัวแทนตัวแทน ยศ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 ก่อน นอกนอกจากการยิ้มจากแปะยิ้มแล้วเนี่ย
ต้องใส่หน้ากากเลย
หมอยูมีของแถมให้ด้วย
ยังไงฮะ
นี่ดูซิปมันก่อน เกงซิปแตก
โอเคขอบคุณมากครับผม
ทำงานทะลุเป้าแล้วเนี่ย ผ่านเลยผ่านเลยขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่ไม่แต่ขอแต่ขออีกได้ไหมอะคะ
ขอบคุณ
ให้คนละซอง
คนละสองไม่ได้เลยเหรอคะ
คนละซองคนละซองคนละซองจบคนละซองจบ
คนละสองคนละสองคนละสองค่ะเฮียค่ะ
หนึ่งสอง
ไม่
คนละสอง
ยังเอาซองเอาเอาซองละยี่สิบให้เข้าไป เอาไปคนละหกสิบ
สุดยอดผ่าน
ขอบคุณค่ะ
อ้าวนี่ไม่ได้แบ่งกันแล้วเหรอ
ค่ะ
ยังยังยังค่ะไอ้ด่านนี้ผ่านเลยผ่านเลย
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆ
เขาถือทองไว้เขาเมื่อยแล้วเนี่ย
เท่าไหร่หน้าอย่างหนูนี่เรียกเท่าไหร่อย่าแพงนะนาย
ไม่คือเราเราก็ไม่ได้
สามมันนี่ละซองวะ
ไอ้เอ๊แค่นี้จบแล้วผ่านแล้ว
เฮียใจเย็นๆมันก็มีกฎกติกาของมัน
ไม่ใจเย็น
ซองเปล่าก็อยู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะขอเบียร์ขวดหนึ่งก็พอ
ได้เอาเอ๊ะเอ๊ะเบียร์ขวด
ไม่แย้มอย่าเอาต้นตีนมาอยู่ตรงนี้
สอง
ไลฟ์อยู่ไลฟ์
พี่มีสิ่งที่ดีกว่าซอง
อะไรอ่ะ
เบียร์ขวดหมอยูคอน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวไหมไหวไหมโอเคผ่านไหมผ่านไหม
แปลเข้ามาเข้ามา
เอาแพ้มา
ขอประตูเหล็กแทนได้ปะ ถ้างั้นขอประตูเหล็กแทน
ประตูนี้ต้องทำอะไรไหม
ต้องทำอะไรว่ามา
หรือว่าสามสองแล้วผ่านเลย
ประตูนี้ก็ต้องทำอะไรนิดนึงเพราะว่ารักเพื่อนมาก รักเพื่อนมากกว่าเพื่อนจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาออกเรือนออกเหย้าทีแล้วก็ต้องมีความยากลำบากกว่าคุณพ่อคุณแม่จะมีความคลอดแล้วก็เบ่งออกมาแต่มันมีเวลาที่เราจะต้องใช้
อย่าพูดแต่ละเรียกอย่าพูดแต่ละเรียก
เอาเบอร์เฮียเก็บไว้พูดเสร็จแล้วโทรมา
อ่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้โหนี่อีกยาวเลยเนี่ย
อีกยาวค่ะ จริงๆแล้วเลยเลยเลิกก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังเหนื่อยยังครับ
ด่านนี้ไม่มีอะไรมากค่ะเฮียค่ะ
ซองก็ไม่เอาแต่จะให้
ซองเอาค่ะยังไงก็ต้องเอาเอาไว้ที่หลังเนาะ
เอต้องการอะไร
เอ๊อยากให้เฮียทำกิจกรรมอย่างหนึ่ง
อ้าวว่ามา
ว่ามา
ชุดที่ตัดมานี่ไขมันแทรกออกมาหมดแล้วนะเนี่ย
มัตสกะมัตสกะ
อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะยิ่งแพง อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะยิ่งแพง
ใช่
น่ารักนะน่ารักนะโอ้ยตัวนี้ดูดีดูดี
มีหลายด่านว่ามาเร็ว
ด่านนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรารู้มาว่าเฮียเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมมาก่อนนะคะ แล้วก็น้องนิวเนี่ยไม่เคยเชื่อเลยว่าเฮียเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมและเต้นเป็น เราก็เลยอยากจะให้เฮียเนี่ยเต้น leader เพื่ออวยภรรยาใน น้ำคนที่ใกล้จะถึงนี่
เต้นลีดแล้วก็ผ่านเลยนะ
ผ่านเลยนะ
โอเค
แต่เราต้องมีซองด้วย
ไม่มีถ้าเต้นน่ะไม่ได้ซอง
อ๋อ
อ่า
เอาเลย
มันยาก
มึงพูดอะไรบ้างดิ
ยากอันนี้เงินซื้อไม่ได้
ไม่เขาเขาถือรองเท้าเขาก็เหนื่อยแล้ว
อันนี้เงินซื้อไม่ได้นะ
ไม่ได้เฮีย
ไม่
เต้นด้วยแล้วก็ต้องซองด้วยถึงจะผ่านด่านนี้
เงินซื้อไม่ได้จริงๆเงินซื้อไม่ได้เลือกเอาเลยอย่างใด
ต้องเลือกเอาต้องเลือกเอานี่
เลือกเอา
ไออีอากิมรออยู่
สี่ซองกันลีดเอาเลือกเอาคนละสี่ซองกันลีด
โอ้ต่อรองได้สุดยอดนะ
เดี๋ยวนะ
เออ
สี่ซองกับลีด
สี่ซองคนละสองซองคนละสองซองกันลีดยาวอะไร
จะมีสามีเป็นตัวเป็นตนสี่ซองมันพอแล้ววะ
เอาไว้เดี๋ยวลีด
งั้นสี่ซองเอาสามซองก็แล้วกันสามซอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คนละห้าซองได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้
เยอะไปเยอะไปเยอะไปใช่ใช่
แถมบุหรี่เขาซองแล้วกัน
บุหรี่มีแล้วซื้อมาเขาตอน
เอามาข้ามลีดไปเลยสี่ซองข้ามลีดไป
สี่ซองข้ามลีดไป
คนละสี่ซอง
แล้วข้ามลีดไป
สี่ซองสองคนสี่ซองกับสองคน
สองคนสี่ซอง
โอเคอยู่แล้ว
นี่อย่าตั้งมาตรฐานเยอะ
โอเค
น่าจะมีสามีอย่ากีดกันอย่ากีดกัน
ไม่สงสารหลานด้านหลังเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้
เออมึงถ่ายคลิปไว้มึงเอาไว้ตรงนอก
ยัดเงินยัดเงิน
เฮ้ยอย่าสร้างมาตรฐานที่ไม่ดีอย่าสร้างมาตรฐานที่ไม่ดี
อ้าวผ่าน
เฮ้ยนี่สองยี่สิบ
โอเคโอเคโอเค
สองยี่สิบโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้ว
ไม่ได้เห็นแก่เงินเลย
นี่นี่
เอ้ยวางอยู่ซองเว้ยเดี๋ยว
ทองด้วยทอง
เด็กเล็กเด็กน้อย ยังไม่ต้องใช้เงินหรอกคน
ครับ
ซองหนึ่งแบ่งกันสองคนก็อยู่แล้ว
โอ้ตะชุ่มเลย
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
เล่นเอาเจ้าบ่าวสะดุ้งเลย
เก่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับลูก
ผ่านแล้วค่ะโอ้ดูหลังนี้ง่ายหลังนี้ง่ายอุ้ย
ค่ะขอบคุณ
ดูหน้าตาใจดีเนาะ
ตึ๊ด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 โอเค
อย่างนี้ก็ใจดีไม่น่าจะเที่ยว
มาลุมมาตุ้มนะฮะได้ซองมาสี่ซอง ตั้งตัวได้สวัสดีค่ะพี่วี
เอาซองให้รู้อ่ะขอบคุณค่ะโอเค
เนี่ยได้คนละสี่ซอง
เหน็บเหน็บ
ต่อ
ประตูนี้หน่อยกะตั้งตัวค่ะ ไม่หวังอะไรมาก
เตะปากเลย คนอื่นแบบง่ายมาก
โอ้ครับผม
โชว์ซอง
ง่ายเหอะ
คะว่าไปโกยมากี่ซองคะ
นี่ค่ะ
เป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเราต้องสี่นะคะ
สี่บอกเลยว่าถ้าไม่ถึงสี่ไม่ให้ผ่าน
เออ
ด่านนี้
ง่ายดี
ไว้เลยไหม
ปรากฏในนี้ซองละยี่สิบ
โอ้แม่สองสอง